สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านรถแทรกเตอร์มือสองนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่น รุ่นนี้นะคะเป็นคูโบต้า L4708 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้เป็นคูโบต้านะคะ L4708 ที่มีตัวบุ้งกี่แล้วก็ตัวถังถ่วงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหานะคะ รถพร้อมตัวตักนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็ตัวบุ้งกี่นะคะ ติดเป็นรุ่น LA 588 นะคะ รถจดทะเบียนใช้งานปี 2556 นะคะ สีสวยสีเดิมนะคะ ผ่านการทำสีมาบ้างบางจุดนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์2,000 กว่าชั่วโมง เปิดขายในราคา 295,000 บาทนะคะ เงินสดธกสสหกรณ์นะคะ สามารถออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ดันให้ทุกเคสเลย สนใจนะคะก็เข้ามาแวะชมแวะดูรถได้เลยที่หน้าร้านนะคะ เครื่องยนต์ใช้งานได้เป็นปกติด้านหลังรั่วซึมรอยเยิ้มไม่มีนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตรงจุดไหนนะคะ เช่นจุดนี้นะคะ ที่สายไฟออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะตรวจเช็คให้ก่อนจัดส่งนะคะ ลูกค้ามีบริการจัดส่งให้ฟรี สามารถปัก Google Map ได้เลยแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ